ในคดีอาญาไม่มีเงินจ่ายคืนผู้เสียหายจะติดคุกหรือเปล่า กรณีนี้ก็มีถามเข้ามานะครับว่าเวลาโดนฟ้องคดีอาญาแล้วเนี่ยขึ้นสู่ศาลไม่ว่าอัยการจะฟ้องคดีมาหรือผู้เสียหายก็ฟ้องโดยตรงต่อศาลนะครับแล้วไม่มีเงินไปชดใช้ไปเยียวยาทางผู้เสียหายเขาเลยเนี่ยนะครับในคดีอาญาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคดี ฉ้อโกงยักยอกคดีเกี่ยวกับทรัพย์ต่างๆนะครับรวมถึงคดีทำร้ายร่างกายอะไรพวกนี้หมิ่นประมาทเนี่ยไม่มีเงินไปชดใช้เลยเนี่ยนะครับจะติดคุกไหมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในการที่จะขอให้ศาลนะเมตตารอลงอาญาเนี่ยก็จะมีหลักเกณฑ์ในกฎหมายอยู่นะครับคดีที่ศาลจะลงโทษจำคุกไม่เกินห้าปีเนี่ยนะครับ ศาลก็จะพิจารณานะว่าเคยรับโทษจำคุกมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าหรือได้พยายาม เยียวยาทางผู้เสียหายเขาหรือเปล่านะครับหรือมีความสำนึกผิดในการที่จะกระทำ ในการที่จะขอโทษหรือรู้รู้ตัวครับว่าผิด พูดง่ายๆก็คือรับสารภาพนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยศาลก็จะเอามาพิจารณานะครับบางเคสเนี่ยนะครับ แค่รับสารภาพนะโดยที่ ยังไม่ได้เยียวยาทางผู้เสียหายเนี่ยก็มีโอกาสที่ศาลจะรอลงอาญาเหมือนกันนะแต่ว่าผมบอกเลยว่ามันก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันนะครับทางที่ดีเนี่ยถึงแม้ว่าสมมติว่าผู้เสียหายเขาเรียกมานะครับเช่นเรียกมา สามหมื่น แต่ว่ามีเงินไม่ถึงเนี่ยนะครับก็สามารถเจรจาขอจ่ายเท่านั้นเท่านี้นะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเพื่อให้ศาล เห็นว่าเราพยายามที่จะบรรเทา ผลร้ายในการกระทำแล้วนะครับหรือเราก็รับสารภาพแล้วหรือไม่ก็ในกรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับ มีแค่ไหนเนี่ยนะครับก็สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยกับทางผู้เสียหาย แล้วก็ขอที่จะผ่อนชำระเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับก็มีโอกาสที่ศาลจะรอลงอาญาแต่ถ้าไม่มีเงินไปวางไม่ให้ผู้เสียหายเลยผมบอกเลยว่ามันก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะว่าทนายจะมาตอบแทนศาลเนี่ยก็คงจะไม่ได้นะครับเป็นดุลพินิจของศาลละกันนะแต่ถ้าจะเอา safe safe เนี่ยก็ควรจะต้องมีการเยียวยาผู้เสียหายบางส่วนนะครับถึงจะ safe ที่สุดนะครับแล้วศาลมีโอกาสที่จะเมตตารอลงอาญามากขึ้นนะครับผม